สวัสดีครับ วันนี้สมาชิกกลุ่ม 2 นะครับ พาทุกท่านไปเรียนรู้ที่สวนนงนุชพัทยา จังหวัดชลบุรีใช่ไหมใช่ไหม สวนนงนุชนะสวนนงนุชนะครับ โอ้ที่นี่กว้างใหญ่ครับ วันนี้จะพาไปดูสิ่งที่น่าสนใจครับ ติดตามสักครู่นะครับ พาทุกท่านมาที่นี่นะครับหุบเขาไดโนเสาร์นะครับ กลุ่ม 2 ของเรานะครับ มาถึงที่นี่ขอ3คำสำหรับ หุบเขาไดโนเสาร์ครับ
ไดโนเสาร์พันธุ์นี้เพิ่นว่าคอยาวกินพืช นะคะข้อสั่นกินสัตว์เพิ่นว่าสไปโนซอรัสนะกินพืชเป็นตะก้อยคักแซ่บแท้พี่น้องสไปโนซอรัส
ครับเดี๋ยวนี้เราอยู่ในสวนไดโนเสาร์ของ สวนนงนุชพัทยานะครับพอเรามีกี่พันธุ์คอยาวคอบ่ยาวมีหมดนะครับเนาะพอเราพดปุ่นนะครับพดเพ่นะครับเนาะนะครับปากันไม่เอาด้วยนะครับที่สวนไดโนเสาร์ที่สวนนงนุชพัทยาครับไดโนเสาร์ทุกพันธุ์ครับสุดยอดครับ
Okay.
เป็นไงบ้างคะวันนี้มาเที่ยวที่ที่มีไดโนเสาร์มากมายขนาดนี้
อลังการงานสร้างด้วยนะ
มันใหญ่มากๆ ไม่เคยเห็นที่ไหนที่มีไดโนเสาร์มากมายขนาดนี้ ทางสพทเนี่ยเขาเห็นความสำคัญตรงนี้เลยอยากให้ผู้บริหารเนี่ยระดับสูงเนี่ยได้เห็นความยิ่งใหญ่อลังการของที่นี่เพื่อจะได้นำไปใช้ในการ พัฒนาหรือว่าปรับปรุงในเรื่องของกระบวนการทำงานเราด้วย
มันก็ต้องขอบคุณสบทนะ
ใช่ค่ะ
พาเรามาที่นี่นะ
ถูกต้องค่ะ
เราจะไป เอาไปใช้ในการพัฒนาเด็กนะ
ใช่ค่ะ ขอสามคำพี่ขอสามคำที่นี่ใหญ่จริงๆโอเคค่ะ
ที่นี่สวนนงนุชพัทยาแหล่งรวบรวมพันไม้จากทั่วโลกเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเด็กๆ ขอให้3คำเลยว่าอลังการ
ในวันนี้ก็ได้มาศึกษาเรียนรู้นะคะในฐานที่1เรื่องของสวนพฤกษศาสตร์หุบเขาไดโนเสาร์นะคะสิ่งที่ประทับใจนะคะคือแนวปฏิบัติของสวนนงนุชนะคะในเรื่องของการทำงานที่คุ้มค่าคือเริ่มต้นเนาะจากการที่ปลูกต้นไม้นะคะแล้วก็มีการวางแผนในเรื่องของการตกแต่งทำกระถางโดยใช้แรงงานนะคะที่จ้างขึ้นมาถือว่าเป็นการลดต้นทุนที่ไม่ต้องให้ organize นะคะเข้ามาจัดในสวนนงนุชที่อลังการมากซึ่งจะเป็นการประหยัดงบนะคะ
ทีนี้วันนี้ที่เราได้ไปเที่ยวสวนนงนุชอ่ะเป็นยังไงพี่คิดว่าไง
มันน่าสนใจมากเลยค่ะน้องกิ๊กค่ะคือระบบนิเวศนะคะว่าทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนเกิดมาจากธรรมชาติที่สรรสร้างให้เราเนี่ยนะคะรู้จักรักพืชแล้วก็รักสัตว์นะคะน้องกิ๊ก
เอ๊ะทำยังไงนะ คุณครูและนักเรียนเราจะได้รู้บ้าง
นับจากนี้ไปนะคะพี่ว่าเราจะต้องไปส่งเสริมโรงเรียนในสังกัดของเรานะคะให้เขาเห็นแนวทางที่เรามาที่สวนนงนุชในวันนี้นะคะให้เขาเอาไปต่อยอดและก็ออกแบบใช่ค่ะว่าแหล่งเรียนรู้ที่มีอยู่ที่ชุมชนหรือว่าที่จังหวัดของเขาเนี่ยเขาจะส่งเสริมยังไงค่ะพี่ว่าตรงนี้น่าจะดีมากๆเลยนะคะน้องกิ๊ก
ประยุกต์ใช้เนาะ ดีมากเลยค่ะเพราะงั้นเดี๋ยวเรากลับไปเราจัดการเลยพี่เราจะต้องให้เด็กของเราได้เรียนรู้แล้วก็เกิดความรักธรรมชาติให้ได้นะคะ
อ้าวมาเจอกันแล้วพี่เป็นไงคะสนุกไหมดีใช่ไหมคะเป็นไงน้องอ้อนเดินทั้งวัน
โหพี่เหนื่อยสุดๆเลยค่ะแต่สนุกและคุ้มมาก
โอ้พี่ก็ว่าคุ้มนะยังไงก็ต้องขอขอบคุณท่านดร.อำพรพินสาและคณะนะคะที่จัดให้มีโครงการดีๆอย่างนี้ค่ะ
ค่ะแล้วเราก็จะได้นะคะนำสิ่งที่เราได้เรียนรู้วันนี้ละค่ะไปร่วมกันขับเคลื่อนประยุกต์ปรับใช้นะคะกับครูและบุคลากรทางการศึกษาของเรากับโรงเรียนและที่สำคัญค่ะกับลูกๆนักเรียนของเรานะคะจะได้ร่วมกันเรียนรู้อย่างมีความสุขไป
ค่ะ ความสุข ไป
จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
สุดยอดครับ
แบ่งปันความสุขกันที่นี่ครับที่สวนนงนุชพัทยานะครับไอศกรีมอร่อยมากเลยครับ